ปกติเราจะเข้าใจว่าปวดปุ๊บก็กินยาแก้ปวด แต่มันมีวิธีการกินยาแก้ปวดเพื่อป้องกันไม่ให้ปวดในอนาคตด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับการรักษาไมเกรนเนี่ยจะแบ่งเป็นสองอัน ก็คือกินยาแก้ปวดเป็นยาเหมือนยาฉุกเฉินเหมือนฉันปวดแล้วกินเลย อย่าไปฝืน ยิ่งกินเร็วยิ่งดี เพราะว่าเราไม่อยากให้ตัวการปวดไมเกรนนี่มันกระจาย มันก็หยุดได้เร็วและยาก็จะมีประสิทธิภาพกว่า อีกส่วนหนึ่งก็คือถ้ามันปวดบ่อยๆ เช่น สี่ ครั้งหรือมากกว่า สี่ ครั้งต่อเดือน เราก็จะต้องกินยาป้องกัน เพราะว่ายากินฉุกเฉินเนี่ยมันไม่ได้ไปลดกลไกของการเกิดไมเกรนซึ่งยาป้องกันมีหลายแบบเลยแล้วจะมีคนถามว่าแล้วฉันจะต้องกินยาไมเกรนไปนานแค่ไหน
อืม
ถ้าปวดหัวไม่รุนแรงเราให้กินไป สามถึงหก เดือน แล้วก็ลองหยุดดู
อืม
ถ้าหยุดแล้วมันไม่มีเราก็สบายใจ
ยาป้องกันณที่นี้เนี่ยจะต้องจ่ายโดยแพทย์เท่านั้นถูกต้องไหมคะ
ถ้าดีก็คือให้ให้คุณหมอจ่ายก่อน เพราะว่ายาบางตัวก็มีอันตราย
อืม อืม
เราจะต้องดูว่าหัวใจปกติหรือเปล่าหรือมีโรคอื่นๆหรือมีการตีกับยาอื่นๆที่เราอาจจะกินอยู่หรือเปล่าด้วยนะฮะ
อื ม อืม